สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ adpok ก็จะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยจัดสเปคคอมเทรดหุ้นเทรด forex นะครับมันต้องจัดสเปคยังไงจะทำยังไงให้เปิดหลายๆหน้าจอประมวลผลหลายๆหน้าจอได้อย่างลื่นๆเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราต้องจัดเซตคอมยังไงโอเคครับการเทรดหุ้นเทรด forex นะครับการเทรดหุ้นเทรด forex เนี่ยมันต้องเปิดหลายๆหน้าจอพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดูกราฟดูราคาแล้วก็ดูข่าวต่างๆไปพร้อมๆกันเนี่ยเพื่อที่เราจะไม่พลาดในการเทรดนั่นเองเนาะการที่เราจะเทรดหุ้นหลายๆหน้าจอเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจัดสเปคคอมเลยนะครับนั่นก็คือตัว ซี พี ยู ต้องมี core และ thread ที่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้ในการประมวลผลหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็สิ่งสำคัญอันดับที่สองนั่นก็คือแรมนะครับแรมขั้นต่ำเนี่ยก็แนะนำเป็นแรมแปดกิกถึงสิบหกกิกนะครับเพราะว่ายิ่งแรมสูงเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถเปิดหลายๆอย่างพร้อมกันได้เป็นอย่างดีเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องจัดให้มันควบคู่กันกับตัว ซี พี ยู นะครับเพราะว่าถ้าเราแรมสิบหกกิกแล้วเราใช้ ไอ สาม เนี่ยบางทีเราเวลาเราเปิดหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วเนี่ยถ้า ซี พี ยู ไม่ไหวเนี่ยแต่แรมมันยังเยอะอยู่มันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะครับแล้วก็อันดับที่สามนะครับในส่วนของ SSD ก็สำคัญนะครับมันจะช่วยให้การโหลดโปรแกรมการประมวลผลได้อย่างลื่นไหลมากๆเลยอย่างสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเปิดโปรแกรมสตรีมมิ่งหรือว่าโปรแกรมในการเทรดหุ้นเนี่ยเวลาดับเบิลคลิกโปรแกรมเนี่ยถ้าเรามี SSD เนี่ยมันก็ช่วยให้การโหลดโปรแกรมกดปุ๊บปุ๊บมาปั๊บอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะให้การเทรดหุ้นของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ไม่พลาดช่วงเวลาที่สำคัญในการออเดอร์สกุลเงินต่างๆด้วยนะครับโอเคครับต่อมานั่นคืออีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือการ์ดจอนะผมการ์ดจอก็เป็นส่วนสำคัญนะครับในการเสียบหลายๆหน้าจอแบบนี้นะครับเพราะว่าการ์ดจอบางการ์ดจอเนี่ยรองรับการเสียบแค่สามจอเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราอยากเสียบห้าจอหรือว่าหกจอเนี่ยมันต้องทำยังไงนะผมถ้าเราต้องการที่จะเสียบสี่จอกับห้าจอเนี่ยก็แนะนำการ์ดจอขั้นต่ำนะครับเวลาเราใช้ประมวลผลแค่จอเฉยๆเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรการ์ดจอที่ค่อนข้างคุ้มในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับจะมีบางรุ่นบางยี่ห้อสามารถเสียบได้พร้อมกันถึงห้าจอเลยนะครับถ้าเราอยากเสียบจอที่หกเพื่อนๆก็เลือก ซี พี ยู นะผมถ้าเป็น Intel เนี่ยก็เป็น ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีกราฟิกในตัว ซี พี ยู นั่นเองนะครับเราสามารถเปิด Multi Monitor พอเราเปิด Multi Monitor แล้วเนี่ยเราสามารถเอาอีกจอผมเป็นจอที่หกเนี่ยไปเสียบที่ด้านหลังเมนบอร์ดได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเมนบอร์ดของเพื่อนๆเนี่ยต้องมีพอร์ตการเชื่อมต่อจอด้านหลังด้วยนะครับมันถึงจะเสียบได้แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการเปิดใช้งานที่ตัวเมนบอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ไปลง driver อีกนะผมมันถึงจะใช้งานได้นะครับในส่วนของรายละเอียดการติดตั้งนะผมการตั้งค่าจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าต้องเสียบจอยังไงต้องเลือกจอยังไงถึงจะเหมาะสมนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับในส่วนของจอเทรดหุ้นที่ผมแนะนำเลยนะครับผมแนะนำจอเทรดหุ้นที่เป็นจอขนาด Full เอช ดี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วขึ้นไปหรือว่าถ้าแนะนำเลยก็จะเป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็จอที่เลือกนะครับ แนะนำให้เป็นขอบที่บางนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาจอมาต่อกันเนี่ยมันจะได้ดูเนียนนะครับ เวลาเราเปิดดูกราฟมันจะได้แบบดูต่อเนื่อง ไม่แบบขัดกันนั่นเอง ผมก็ถ้าแนะนำก็แนะนำขอบบางนะผม แล้วก็ถ้าเพื่อนจะเอาจอไปต่อกำแพงหรือว่าเอาไปแขวนที่แขวนเนี่ยก็แนะนำเพื่อนๆต้องดูจอด้วยนะครับ จอด้านหลังเนี่ยมันจะมีจุดในการยึดจอหรือว่าจุดในการยึดเสาหรือว่ายึดตัวกำแพงนะครับ ต้องดูดีๆด้วย เพราะว่าบางจอเพื่อนๆซื้อมาแล้วมันไม่มีจุดในการยึดผนังหรือว่ายึดยึดที่แขวนเนี่ยเพื่อนๆก็เหมือนแบบเสียจอไปฟรีๆเลยนะครับ ก็แนะนำก็ต้องดูจุดๆนี้ด้วย อีกสิ่งสำคัญนะครับ นั่นก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อของจอนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อปัจจุบันเนี่ยผมแนะนำเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ดี วี ไอ นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพอร์ตที่ให้การเชื่อมต่อที่รองรับกับการ์ดจอที่เราใช้อยู่ แล้วก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างเสถียรเลยนะครับ และมันจะหาหัวแปลงที่ค่อนข้างง่ายเลย ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีนะครับเนาะแล้วก็ส่วน panel จอนะผม panel จอที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้มันจะมี panel ไอ พี เอส panel วี เอ panel ที เอ็น นะครับ ถ้าผมแนะนำก็เป็น panel วี เอ กับ ไอ พี เอส นะครับ เพราะว่ามันให้สีที่ค่อนข้างตรงแล้วก็สีสด เวลาเรามองกราฟต่างๆเนี่ยมันจะได้แบบดู ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าจอนะผมเผื่อเพื่อนเนี่ยซื้อจอไปแล้วนะครับ แต่แบบเอ้ยจะให้จอนี้เป็นจอหลัก จอนี้เป็นจอหลัก หรือว่าตั้งค่าจอนี้เป็นจอที่หนึ่ง สอง สาม มันต้องตั้งค่ายังไงเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการสอนจัดสเปคคอมเทรดหุ้นเทรด Forex ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญที่ผมได้บอกไปนั่นก็คือตัว ซี พี ยู Core และ Thread ต้องเยอะ แรมขั้นต่ำ แปดถึงสิบหก กิก ต้องมี SSD ช่วยให้การเปิดโปรแกรมได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ก็ดูว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต่อจอกี่จอในอนาคตจะต่อกี่จอก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ส่วนถ้าดูคลิปผมแล้วเนี่ยยังไม่รู้จะจัดสเปคยังไงทำไมมันงงมันแบบงงไปหมดเลยต้องทำยังไงก็สามารถทักมาปรึกษาผมได้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็รับจัดสเปคคอมนะครับจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ก็มีคอมหนึ่งเครื่อง หรือว่าจะสั่งจอ สี่ จอ หก จอสามารถสั่งได้เลยนะครับ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกอย่าง แล้วก็ดูแลหลังการขาย แนะนำการติดตั้งต่างๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจชื่อ adpok นี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย